ครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นงาน เลี่ยมพระ กรอบทองประซุ้มตาฝัง เพชรนะครับแต่เป็นเพชรรัสเซียนะ ก็ ลูกค้าเนี่ย วันนี้เคยเลี่ยมไปหลายรอบแล้วครับเขาก็เอาพระกรอบพระมานะแล้วเขาก็ให้อัดพลาสติกใหม่เพราะพลาสติกเดิมของเขามันกว้างอัดมาแล้วหน้ามันกว้างมันดู กินเนื้อทองเยอะนะก็เราก็อัดให้มันแคบลงกว่าเดิมนิดนึง แล้วก็ลูกค้าก็เลือกแบบออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ประเมินราคาคร่าวๆแบบนี้โอเคก็จัดไปลูกค้าเป็นทรงใบโพนะ ค่อนข้างไม่ค่อยมีในท้องตลาดเท่าไหร่น่าจะเป็นพระหายากระดับหนึ่งนะ ก็ นะครับประซุ้มตามที่ร้านนะครับแต่อันนี้จะลงออกเป็นหวานๆนิดนึงเพราะว่าด้านข้างจะปาดแล้วก็จิกจิกจุนๆนะครับเป็นลายคลื่นด้านล่างนะครับ ก็น่าจะเป็นเด็กหรือผู้หญิงใส่นะห่วงสามรอนติดไข่ปลามาเรื่อยๆนะฮะลายกระหนกด้านหลังนะครับประมาณนี้สวยงามนะครับ แล้วมาพูดถึงตัวกรอบนะกรอบใช้น้ำหนักทองอยู่ที่3 กรัมนะครับ ยังไม่ถึงสลึงเลยนะครับเพราะมันเล็กเขาเล็กพอสมควรนะแล้วเขาทำไม่ค่อยหนา ก็เลยออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะ ส่วนตาสองข้างเป็นCZ นะหรือเพชรรัสเซียนะ2 เม็ดชุบขาวนะให้ดูเด่นนะให้ตาดูเด่นนะครับ ส่วนตัวมาพูดถึงตัวเหรียญนะเหรียญเป็นเหรียญใบโพ เหรียญใบโพสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะครับวงเล็บเจริญนะครับ วัด เขา ไม่แน่ใจว่าปลุกเสกที่ไหนนะต้องไปเปิดรายละเอียดดูนะครับผม แต่ประมาณนี้นะครับคร่าวๆกลัวให้ข้อมูลผิด แต่ชัวร์แน่นอนว่าเป็นใบโพสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญแน่นอนแต่ ปลุกเสกที่วัดไหนอันนี้ไม่แน่ใจ ก็ประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับผม ก็ ท่านใดสนใจดูภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวนี่ก็ หลังคลิปนี้เลยนะครับผม ส่วนช่องทางติดต่อก็มีทั้ง LINE แอดด้านหน้าคลิปนะครับหรือ เบอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆช่องทางต่างๆอยู่ใต้คลิปหรือหลังคลิปนะครับ ก็ประมาณนี้นะฝากติดตามช่องนะครับห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook IG และ TikTok นะครับผมสวัสดีครับ